ถ้าเราไม่มีเวลาไปวัด ไม่มีเวลาไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม เราก็เอาเวลาที่เรากินข้าว เวลาที่เรา เคี้ยวข้าว เวลาที่เรากลืนข้าว เวลาที่เราดื่มน้ำ เป็นการปฏิบัติธรรม เพราะว่าทุกวัน เราต้องกินข้าวอยู่แล้ว เราต้องดื่มน้ำอยู่แล้ว แค่เรา มีสติ มีสัมปชัญญะเวลาที่เราเคี้ยวข้าว เวลาที่เรากลืนข้าวลงคอ เวลาที่เราดื่มน้ำ สติสัมปชัญญะ สัมปชัญญะก็คือ รู้ ว่าร่างกายกำลังเคี้ยวข้าว รู้ว่าร่างกายกำลังกลืนข้าวลงคอ รู้ว่าร่างกายกำลังดื่มน้ำ กลืนน้ำลงคอ รู้ ว่าร่างกายกำลัง ยกช้อนขึ้นมา เพื่อที่จะตักข้าวใส่ปาก แขนของเรายกขึ้นแขนของเราวางลง แขนของเรายกขึ้น แขนของเราวางลง ให้เรา มีสัมปชัญญะคือรู้ว่าร่างกายกำลังเคลื่อนไหว มีสติคือระลึก ระลึกถึงร่างกายที่กำลังเคลื่อนไหว ในปัจจุบันให้ได้ การปฏิบัติธรรมไม่จำเป็นจะต้องนั่งสมาธิเดินจงกรมอย่างเดียว ถ้าเราอยากได้ผลของการปฏิบัติ อย่างรวดเร็ว ได้ผลดี เราต้องหลอมรวมการปฏิบัติ มาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราให้ได้ คือ เราทำอะไรในแต่ละวัน ถ้าเรายุ่งจริงๆไม่มีเวลาจริงๆเราก็เอาเวลาที่เรากินข้าวในแต่ละวัน เพราะว่าทุกวันเราต้องกินข้าวบางคนสองมื้อบางคนสามมื้อ บางคนกินช้าบางคนกินเร็วบางคนสิบนาทียี่สิบนาทีสามสิบนาที เราก็เอาเวลาที่เรากินข้าวเวลาที่เราดื่มน้ำนั่นแหละ ดื่มน้ำเราดื่มเกือบจะตลอดทั้งวัน วันวันหนึ่งเราดื่มหลายรอบ ถ้าเราดื่มด้วยความมีสติสัมปชัญญะคือ เวลาที่เราดื่ม เรารู้สึกตัว ไม่คิดไปเรื่องอื่น ดื่มก็ตั้งใจดื่ม เวลาที่เรากินข้าวก็ตั้งใจกิน ตั้งใจเคี้ยว ตั้งใจกลืนข้าวลงคอ จดจ่ออยู่กับการกินข้าว อย่าวอกแวกคิดไปเรื่องอื่น กินก็ตั้งใจกินคือมีสติ อยู่กับกาย ให้เราตั้งจิตเอาไว้ที่กาย ภาษาธรรม ภาษาพระพุทธเจ้าเรียกว่ากายคตาสติ คือตั้งจิตเอาไว้ที่กาย หรือจะเรียกสติปัฏฐานหมวดกายานุปัสสนาก็ได้ คือร่างกายกำลังเคลื่อนไหว อิริยาบถย่อยต่างๆ กำลังยกมือ กำลัง คูเข้า กำลังเหยียดออก ปากของเรากำลังเคี้ยว ลำคอกำลังกลืนข้าวลงไป ให้เรารู้สึกตัว ตาที่เรากระพริบกระพริบก็ให้รู้สึกตัว เราอยู่ในท่าไหน ขยับ ไปมาให้เรารู้สึกตัว กำลังนั่งอยู่เราก็รู้สึกตัว คืออย่าให้จิตมันหนีไปจากกาย ให้มันอยู่กับกาย เวลาที่เราตักข้าวเข้าปาก เวลาที่เราเคี้ยว เราต้องตั้งใจเคี้ยว ไม่ใช่เคี้ยวไปด้วยคิดไปด้วย เวลาที่เรากลืนข้าวลงคอ เราก็ต้องใจตั้งใจกลืน อย่าให้ จิต วอกแวกคิดไปเรื่องอื่น ให้ตั้งจิตไว้ที่กาย ร่างกายกำลังเคลื่อนไหว มือกำลังเคลื่อนไปเคลื่อนมา เราก็รู้สึกตัว ให้จิตอยู่ที่กาย คือผู้รู้ให้รู้อยู่ที่กาย เราจะแยก แยก ธาตุออกจากกันสองธาตุ คือรูปกับนาม ผู้รู้คือนาม ร่างกายของเราก็คือรูป อย่างนี้เขาเรียกว่าการแยกธาตุแยกขันธ์ออกจากกัน มีผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้ ปากของเรา ถูก จิตถูกวิญญาณ ถูกใจของเรารับรู้ ถูกผู้รู้ รู้ว่าปากกำลังเคลื่อนไหว กำลังเคี้ยวข้าว กำลังกลืนข้าว กำลังดื่มน้ำ ให้เราดูกายหรือรู้กายเหมือนดูกายคนอื่น เหมือนรู้กายคนอื่น เหมือนกำลังนั่งดูคนอื่น กำลังเคี้ยวข้าว กำลังกลืนข้าว กำลังดื่มน้ำ แยกผู้รู้ออกจากสิ่งที่ถูกรู้ แยกวิญญาณออกจากรูป วิญญาณก็คือ ก็คือขันธ์ขันธ์หนึ่งในขันธ์ห้า รูปก็คือขันธ์ขันธ์หนึ่งในขันธ์ห้า จะเรียกรูปก็ได้ จะเรียกกายก็ได้ จะเรียกธาตุสี่ก็ได้ ดินน้ำไฟลม <coughs> วิญญาณก็คือจิต จิตก็คือใจ ใจก็คือมโน มโนจิตวิญญาณคือตัวเดียวกัน คือผู้รู้ ธรรมชาติที่รู้อารมณ์ได้ จิตสามารถรู้กายได้ จิตสามารถรู้รูปทางตา รู้ รู้เสียงทางหู รู้กลิ่นทางจมูก รู้รสทางลิ้น รู้ โผฏฐัพพะที่มาสัมผัสกาย ความเย็นความร้อน รู้ความนึกคิด รู้ความปรุงแต่งในใจก็ได้